พี่ครับสาย CD สาย CD กินดีไหมครับ ต่างจาก keto diet ไหมมีผลเสียอย่างไรไหมโอเคเนาะ ถ้าเมื่อก่อนนะ อาชัยก็จะพูดข้อลบของ CD เนี่ยเยอะมากเมื่อก่อนนะถ้าให้พูดแบบเมื่อก่อนนะ แต่หลังๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ CD หรือ ketogenic นะครับ อาชัยบอกว่าทุกวันนี้อาชัยกำลังดูเขาอยู่นะดูเขาอยู่ ศึกษาเขาอยู่ นะครับ เหมือนกับเป็นทางใหม่เหมือนมันเป็นทางใหม่ อาชัยยังไม่สามารถจะบอกได้ นะครับยังไม่สามารถจะบอกได้นะตอนนี้เพราะว่ายังไม่มี case study ที่ออกมาให้เห็นชัดเจนมากมายอย่างชัดเจนมากมายนะครับ ว่าอ้าวกินซีดีไปแล้วจะป่วยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ณปัจจุบันนี้มันใหม่มากซีดี อาชัยบอกตรงเลย สำหรับประเทศไทยใหม่มากเป็นเรื่องใหม่มากนะ ketogenic ยังกี่ปีแล้วเนี่ย ketogenic ยัง 3-4 ปีแล้วได้ไหม สำหรับคนไทยที่กินกันนะเนาะ น่าจะประมาณนั้นแหละมั้งคนกินเก่าๆน่าจะ 3-4 ปีได้มั้งนะ ketogenic ยังนานกว่า CD ตั้งเยอะเลยนะถ้าเปรียบเทียบกันหลายเท่าตัวแล้ว นะครับ ของ ketogenic ยังยืนระยะได้อยู่นะณตอนนี้คนกิน ketogenic เนี่ยยังยืนระยะได้อยู่ที่กินแล้วยังไม่เลิกกินเนี่ยนะครับถ้าไปบอกเขาว่าไม่ดีเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยคุณจะสรุปเร็วขนาดนั้นได้ยังไงก็ในเมื่อตอนนี้เขากินเขายังดีอยู่ไง ใช่ไหมก็เลยต้องดูกันต่อไปอีกสินะยังดูไปก่อนนะดูไปก่อนแต่วันนี้ดูมาก็ได้นานขึ้นอีกเป็น 3-4 ปีใช่ไหมนะฮะ CD เนี่ยนะครับก็ต้องดูเหมือน ketogenic เหมือนกันว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวผ่านไปปีที่1ปีที่2ปีที่3จะมีอะไรไหม ไม่มีดูต่อไปก่อนนะดูต่อไปดูต่อไปอาชัยเลยว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่อาชัยดู นะตอนนี้เป็นเรื่องใหม่ที่อาชัยดูถ้าสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหมีแต่มันจะมีข้อมูลขัดแย้งแต่หลังๆเนี่ยอาชัยเริ่มมองในมุมใหม่ๆบ้างนะมองว่าเฮ้ย ถ้าเขากินแล้วร่างกายเขาดีล่ะ เขาดีกว่าคนปกติขึ้นมาล่ะ หรือเขาดีกว่าแม้กระทั่งอย่างอาชัยกินวีแกนเฮ้ยเขาดีกว่าอาชัยอีกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือผล by product นะถ้าพูดโดยทฤษฎีโอ้โหค้านแย้งกับ กลไก ธรรมชาติอะไรหลายอย่างดั้งเดิมเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบหลายอย่างเนาะโดยสรีระด้วยสรีระร่างกายระบบไดเจสชันของมนุษย์อะไรหลายอย่าง มันค่อนข้างที่จะ ค้านแย้งสากลเยอะอยู่นะครับแต่ว่าทุกวันนี้อาชัยก็เลยว่าแบบอาชัยมีทัศนคติแบบใหม่ๆนะเดี๋ยวนี้ แม้กระทั่งว่าถามว่าอาชัยหมอผีดีไหม เฮ้ยทุกวันนี้อาชัยยังไม่ตีทิ้งหมอผีเลย นะฮะขนาดอาชัยเป็นคนชอบเรื่องวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าหมอผีอาชัยไม่ตีทิ้ง นะครับถ้าสมมติว่าเอา เกิดมีหมอผีคนหนึ่งรักษามะเร็งขั้น4หายแล้วหายแล้วโรงพยาบาลรักษาไม่หายคุณจะตีเขาทิ้งไหม ถึงแม้แต่ทฤษฎีเขาแบบไม่รู้ออกทะเลอะไรก็ไม่รู้อะนะครับอาชัยเลยทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่ นะเป็นเรื่องใหม่ของมนุษย์ ที่มนุษย์พยายามอาชัยก็คิดว่าคนที่เขากินซีดีเนี่ย เขาก็ต้องมีทิศทางพยายามของเขาว่ามันต้องดีกว่า ซึ่งเขาต้องเคลมต้องอธิบายแต่นั่นคือการอธิบายนั่นคือการเคลมในสิ่งที่กำลังจะเกิดต่อไปในวันข้างหน้าแต่เราก็ต้องรอดู by-product นั้นว่าโอไหม ใช่ไหมครับก็เลยว่าโอเคเป็นเรื่องใหม่ที่อาชัยยังดูอยู่นะครับถ้าไปเทียบกับคีโตก็ค่อนข้างที่จะ นานกว่าหลายเท่าตัวอยู่แต่ว่าณคีโตยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนทำอยู่ เราก็ต้องไปดูค่าสถิติการเข้าการออกเนาะ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนกินซีดีอ่ะคนกินซีดีเสร็จซุปแบบ1,000 คน แล้วมีคนไม่ดี1คนคุณจะไปตีบอกว่าซีดีเลวเลยไม่ได้นะตอนนั้นคุณก็ยังไม่ได้นะ มันยังไม่มากพอนะครับนะหรือคนกินคีโตเนี่ยคนกินคีโตมา3ปีรวมๆกันแล้วประชากรกินคีโตสัก 40,000 คนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีคนมีปัญหาอยู่ประมาณสัก80 คนอย่างเงี้ย80 คน100 คน300 คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คนกินหลักหลายหมื่นงั้นน่ะ ก็ยังบอกไม่ได้นะ ว่าระบบนี้มันไม่ดีมันบอกไม่ได้ หรือวีแกนก็ตามวีแกนบอกโอ้โหคนมากินวีแกนมาบอกโอ้ฟังวีแกนมันสุดยอดพอมากินวีแกนอ่ะคนกินวีแกน100,000 คน นะกิน 100,000 คนแล้วคนไม่ดีสัก500 คนสรุปวีแกนไม่ได้นะว่าไม่ดีเพราะอะไรเพราะทุก diet คุณไปดูเลย นะทุกรูปแบบเลย มันจะมีคนที่กินแล้วไม่ถูก นะแต่ถ้ามันไม่ถูกส่วนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยกินไปไม่นานแล้วมันออกทะเลหรือไม่ดีเยอะเกินไปเนี่ยนะครับจนเริ่มหมิ่นแล้วว่าเฮ้ยมันชักไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยมันจะอยู่ยาก diet แบบนั้นมันอยู่ยากคือซีดียังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแล้วมันยังใหม่เราก็ไม่รู้ว่ามันไปแล้วมันจะเป็นแบบนั้นหรือจะไปแบบดีเราไม่รู้นะครับไม่รู้ ก็เลยว่า ดูอย่างเดียวนะ ดูอย่างเดียวว่า ยาวๆดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆนะครับโดยเบื้องต้นพื้นฐานยังอาชัยมองว่าเคสยังไม่มากพอ ถ้าเคสบอกว่าเฮ้ยกินแล้วไม่ดีตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมีแล้วถามว่ามีแล้วไหมมี นะคนกินซีดีแล้วเลือดออกมาไม่ดีค่าร่างกายออกมาไม่ดีมี คนกินคีโตแล้วค่าร่างกายออกมาไม่ดีมีคนกินวีแกนแล้วค่าออกมาไม่ดีมีไหมมี นะมีนะทีนี้เสร็จปุ๊บว่า ตรงเนี้ยมันจะเกิดกระบวนการสลับไปแล้วนะ บางคนบอกโอ้โหกูไม่เอาแล้วเว้ย diet นี่แม่งกินไปแย่เหลือเกินร่างกายเสียไปซบอก diet ใหม่พอไปซบอก diet ใหม่โอ้โหใช่เว้ยอันนี้ดีขึ้นกู้กลับ <laughs> กู้กลับใช่ไหมทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บว่าอ้าว ถามว่าเอาตรงๆเลยนะเอาตรงๆอันนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีกันนะ มีคนที่กิน diet จาก ketogenic แล้วมันไม่โอสำหรับเขาแต่ไม่ได้บอกว่า ketogenic ไม่โอนะมันไม่โอสำหรับเขา มีคนที่กิน CD ด้วยแล้วไม่โอสำหรับเขา แล้ว มาปรึกษาชัยมีไหมมี นะครับมี แล้วปรากฏว่าอ้าวพอมาปรึกษาชัย เฮ้ยเขากิน คีโตมาสมมติพอเขาไม่นั่นอาชัยจะ ไม่แนะนำให้เขาไปกิน CD นะเฮ้ยถ้าเขามาซบอกอาชัยอาชัยก็พาเขากินวีแกนดิ นะครับพาเขากินวีแกนพอเขา CD มาเสร็จปุ๊บเฮ้ยอาชัยก็ไม่ได้บอกให้เขาไปกิน ketogenic นะอาชัยก็พาเขามากินวีแกน แล้วพอพามากินเขาดีขึ้นเขาก็มาศรัทธาวีแกนเขาบอกเขาถูกกับวีแกน เหมือนกันแหละครับอาชัยบอกไม่ได้ว่าชัยไปแนะนำคนกินวีแกนกินวีแกนเสร็จปุ๊บว่าชัยมาออกทะเลไปเขาไปหา ketogenic พอเขาไปกิน ketogenic หูยเขาดีขึ้นแบบ คนละเรื่องอาชัยเลย แสดงว่าอะไรครับ ของเขาใช่ไหม เพราะของเขาใช่ไหมนั่นแหละเราเลยอย่าเพิ่งสรุปแค่เบื้องต้นว่าตอนนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอ diet นี้มาปุ๊บมีคนไม่ดีหนึ่งประหารเขาเลยยังไม่ได้ยังประหารเขาไม่ได้นะ เราดูกันยาวๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่านะครับถ้าสมมติว่าสมมติว่าถ้าเป็นคนกินวีแกนเนี่ยเนาะ สมมติว่าชัยพาคนกินวีแกนไปเรื่อยๆก็ดีแหละดูเหมือนดีสมมติดูเหมือนดี แต่ผ่านไป10ปีไอคนที่ชัยพากินวีแกนแม่งเป็นมะเร็งทั้งนั้นเลย <laughs> คือตอนนี้เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วเฮ้ยเกมมันเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมันดีแต่ทำไมพอมาระยะยาวๆเป็นมะเร็งกันเต็มเลยเป็นโรคนู่นโรคนี้กันเต็มเลยใช่ไหมครับ วีแกนก็ต้องถูกดูยาวๆเหมือนกันนั่นแหละ นะครับก็ต้องถูกดูยาวๆนะครับ แต่พูดไปเหมือนกับแบบหน้าหมันไส้ไง <laughs> ไอ้วีแกนแบบเวลาพูดแบบเหมือนหน้าหมันไส้บอกว่าเอ้า เนี่ย diet ไอ้วีแกนเนี่ย มันดันไปนับไอ้พวกบรรพบุรุษโคตรเหง้าเหล่ากอมาตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้ว <laughs> ตั้งแต่พราหมณ์ตั้งแต่ฮินดูนะครับไล่ลงมาตั้งแต่ ศากยวงศ์ของศาสนาพุทธอ่ะนะครับต้นตระกูลพระพุทธเจ้าน่ะ มันไล่กันมาเป็นพันๆปีเลย คือดันไอ้พวกวีแกนนี่ดันอหังกา ไปใช้เครดิตของเก่า พวกนี้สืบทอดเชื้อสายการกิน วีแกนมานาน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 เลยหน้าหมันไส้ไง <laughs> มันไปหยิบของเก่ามานะไปหยิบของเก่ามาแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมกินกันมายาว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 มาก มันก็เลยเหมือนไปข่มเขานะเหมือนข่มเขาเหมือนกันนะเพราะ เขาวิจัยมาใช่ไหมพอเขาเริ่มทำมาใน generation ของคนยุคปัจจุบันไงก็เหมือนกับมาเริ่มจากศูนย์ไง พอเริ่มจากศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแต่วีแกนเนี่ยมันดันไปดันรากเหง้าเก่ามานะครับอย่างอาชัยนี่จริงๆอาชัยเริ่มใหม่ไหมอาชัยเริ่มใหม่เพราะว่าต้นตระกูลต้นตออาชัยอ่ะ ไม่ได้กินวีแกนมาก่อนอาชัยเป็นเจนแรกของ ตระกูลนามสกุลอาชัยเลยเป็นเจนแรกที่กินมังสวิรัตินะครับตอนนี้เนี่ยก็คือมีอาชัยมีพี่น้อง3คนนะมีพี่หญิงอ่ะพี่หญิงที่ทำขนมคีโตเก่งๆอยู่ใน เฟซอ่ะนะครับพี่หญิงเนี่ยพี่สาวอาชัยเนี่ย ก็เป็นมังสวิรัติเนี่ยครับนะพี่ชายอาจารย์จอร์จอีกคนหนึ่งนะครับอาจารย์จอร์จก็เป็นมังสวิรัติ นะอาจารย์จอร์จก็เป็นคือเราเริ่ม generation รุ่นเรานะรุ่นพี่น้องทั้ง3คนเป็น มังสวิรัติ แล้ว gen 2คือต้นบุญนี้เป็น gen 2นะคุณอั๋นกันคุณอั๋นก็เป็น gen โอแม่คุณอั๋นนะกินเจมาก่อนอีกนะครับ แล้วก็แต่ว่าคุณอั๋นก็ต้องมานับ gen แรกเหมือนอาชัยเพราะว่าคุณอั๋นไม่ได้เกิดจากครรภ์แม่ที่กินวีแกนมาตั้งแต่แรกนะครับเขามากินวีแกนตอนอายุประมาณป.6 ได้มั้งนะฮะป.5 ป.6 มั้งที่เขาเริ่มกินวีแกนนะครับทุกวันนี้ก็อายุ30กว่าแล้วนะฮะ35 36มันจะไป36อ่ะ ก็นะครับ อาชัยถือว่าชัยเจนแรกต้นบุญเจน2นะฮะอาชัยก็ถือว่าชัยนับใหม่นะครับแต่ว่าถ้าไปแบบพูดแบบสนุกสนุกอ่ะโอ้ ก็ เขากินมาตั้ง 5,000 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถามว่าถ้าคนที่จะพูดงั้นได้เต็มปากก็คือสักยวงศ์ครับมีจริงนะที่อินเดียฮะ ที่ประเทศอินเดียเนี่ยมี สักยวงศ์ของ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับปัจจุบันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่26แล้วมั้งถ้านับจากยุคเจ้าชายสิทธัตถะในยุคนั้นนะฮะเป็นมังสวิรัติมาตลอดชั่วอายุเลยไม่ต่ำกว่า26ชั่วอายุตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาทุกวันนี้มีชีวิตอยู่มีการไปทำสัมภาษณ์ทำสารคดีจริง นะครับ ถ้าเป็นสักยวงศ์มาพูดเองเขาพูดได้ไม่ดูหน้าหมั่นไส้นะครับเพราะว่าเขาสืบทอดมางั้นจริงๆแต่อาชัยก็คือเจนแรกแล้วเจนแรกอาชัยยังเพิ่งได้แค่21ปี นะครับแต่ต้นบุญเนี่ยคือนับปีแรกปี3เดือนแต่ของเขาเป็นเจนที่แบบ แท้มาตั้งแต่ท้องแม่เลย <laughs> นะครับทีนี้ก็ต้องไปดูไงนะต้องดูกันยาวๆเท่ากับว่าอาชัยทำไปก่อนแล้วกันนำหน้าคีซีดีกับคีโตไปก่อนนะเพราะว่าอย่างน้อยเฮ้ยรุ่นเจนแรกนี่ก็21ปีแล้วก็รุ่นลูกนี่ก็คือเป็นเจนที่2นะรอดูเจนที่2เติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับถ้าอาชัยไม่ดีหรือต้นบุญไม่ดีเราก็จะได้มารู้ว่าเฮ้ยไม่ดีเด้ ต้องแก้ไขอะไรนะครับต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับก็เลย ดูกันไปอย่างนี้แหละนะครับเพราะถ้าอาชัยมองมุมมองเนี้ยชัยรู้สึกดีมากเลย มันแบบว่าไม่นั้นเรากลายเป็นอาหารกลางไงคือข้อมูลที่ตรงกันข้ามแล้วเอามาพูดก็คือสงครามครับ อาชัยก็เลยว่ามันไม่ค่อยจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเท่าไหร่เพราะว่าชีวิตของอาชัยและหน้าที่ของอาชัยคือการเผยแพร่มังสวิรัติไม่ใช่หน้าที่ทะเลาะ กับ ทิฏฐิหรือทฤษฎีที่แตกต่างไม่ใช่แต่บางครั้งมันเลี่ยงไม่ออกตรงที่ว่าเราไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าถ้าเราพูดแค่ทฤษฎีของเราก็ไปค้านแย้งกับอีกทฤษฎีหนึ่งใช่ไหม พอค้านแย้งอีกทฤษฎีหนึ่งแล้วทำไงอ่ะ มันก็คือพูดง่ายว่าเอาก็คุณทำแบบนี้อ่ะแล้วมันตรงกันข้ามกันพูดยังไงมันก็คือข้อมูลที่ขัดแย้งนะ แต่นั่นคือแค่ข้อมูลที่ขัดแย้งแต่คนมันไม่ได้มีสงครามขัดแย้งกันไงครับมันแค่ข้อมูลไงครับข้อมูลขัดแย้งอาจารย์ก็เลยว่าก็ให้ขัดแย้งเฉพาะข้อมูลสิทำไมต้องเอาอารมณ์ไปขัดแย้ง นะทุกวันนี้พออาชัยเข้าใจจุดนี้อาชัยเลยเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องเอาอารมณ์ไปขัดแย้งกับไดเอทไหนเลย คือทุกไดเอท เขาพยายามจะทำสิ่งดีให้กับโลกเหมือนกันหมดแหละนะครับแล้วเขาก็มีความเชื่อเราก็มีความเชื่อ ใช่ไหมถ้ามันทุกคนมันมีความเชื่อแบบนี้หมดนะครับแล้วอยากจะทำดีเหมือนกันหมดนะครับมันเป็นเพียงแค่พิสูจน์เท่านั้นเอง นะ วีแกนเราก็มีพิสูจน์กันไปพิสูจน์ นะซีดีเขาก็พิสูจน์เขาคีโตเขาพิสูจน์ของเขาทุกคนต้องพิสูจน์ นะพอพิสูจน์แล้ว ยิ่งระยะยาวเท่าไหร่เนาะอาชัยมองในมุมนี้ว่ายิ่งระยะยาวเท่าไหร่เราจะ ละเอียดเท่านั้นเราจะเห็นและสรุปได้จริงมากขึ้นเท่านั้น นะครับว่าถ้ายาวยาวโออยู่ไหมถ้ายาวโออยู่ต่อไปมันจะได้เป็นบันทึกที่ชัดเจนมาก นะครับก็ให้มันเป็น การศึกษาแล้วกันนะครับให้เป็นการศึกษาก็เลยยังไม่ไปสรุปของเขานะครับจะเป็นคีโตหรือเป็นซีดี